ศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษตั้งแต่ป หนึ่งครับ ตอนนี้ ชอบไหมฮะ และนอกจากนี้โรงเรียนเราต้องสนับสนุนครูสอนภาษาอังกฤษให้ โรงเรียนในสัง
มันก็แทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับเพราะฉะนั้น ดร.หน่องเห็นความสำคัญเห็นปัญหาประเทศครับพี่น้อง นี่คือความตั้งใจ อีกเรื่องหนึ่งผมเดินไปทางไหน ก็มีเป็น หนึ่งพัน บาทแต่พี่น้อง ผมมีเรื่องแอะอยู่นิดนึง เห็นนโยบายทุกพรรคตอนนี้ไหมครับ เขาจะมีเรื่อง สามพัน บาททุกพรรค แล้วผมเชื่อว่า ดร.หน่องคนนี้ นโยบายใครที่ดีๆแล้วเข้าไปอยู่ในสภาหากหลังวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ดร.หน่องเข้าสภาพร้อมที่จะยกมือโหวตสนับสนุนเบี้ยคนชรา สามพัน บาทเช่นกันครับพี่น้อง ให้กับประชาชนทำแล้วไม่ได้ดีก็ปล่อยมันไป นะครับดร.หน่องพร้อมที่จะทำนี่ดร.หน่องนะเขาได้มีการแสดงวิสัยทัศน์ครับ เขาบอกมันถึงเวลาแล้ว หกร้อยบาท พี่น้องคิดว่าพอไหมฮะ มันไม่พอหรอกครับแต่ก็ยังดีใช่ไหมฮะที่ยังมีเงินมาสงเคราะห์ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองพ่อแม่พี่น้องไป นโยบายของพรรคดร.พร้อมที่จะสนับสนุน หลังจากวัยเรียน ก็จะเป็นการเข้าอะไรครับเข้าสู่วัยทำงาน วัยทำงานไม่ใช่ว่าผมจะมาประกาศตรงนี้ว่าค่าแรงหกร้อย เจ็ดร้อยผมประกาศได้ไหมครับไม่ได้ ทำไมผมถึงไม่ประกาศครับเพราะเราไม่รู้ว่าประกาศไปแล้วดร.หน่องกับรัฐบาลดร.หน่องเนี่ยในอนาคตจะเข้าไปแล้วทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเข้าไปแล้วทำไม่ได้ชาวบ้านเขาจะด่าเอาใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนโยบายในเรื่องของแรงงานก็ต้องไปดูกันในสภาไปดูจากความเป็นจริง ว่าราคาเท่าไหนที่จะเหมาะในการขึ้นค่าแรงให้กับพี่น้องประชาชน แต่ไม่ต้องห่วงฮะเรามีอดีตรัฐมนตรีแรงงานนะครับมีคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของแรงงานอยู่แล้วก็พร้อมที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนในวัยแรงงานเช่นกัน ให้ผู้สูงอายุนั้นได้เบิกประกันสังคมไปใช้ก่อน นะครับมีนะครับเรื่องของเบี้ยคนชรานะครับหรือเขาเรียกกันว่าเงินสวัสดิการของผู้สูงอายุ แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ สมมุติว่าสองตาสีตาสาเยมีเยมา ไม่มีลูกหลานนะ อยู่กันในวัยชราสองคนอายุหกสิบกว่าหรือเจ็ดสิบหรือแปดสิบก็ว่าไปอยู่กันสองคนไม่มีลูกหลานทุกวันนี้เขาได้ค่าค่าอ่าเขาเรียกอะไรเบี้ยคนชราเดือนละหกร้อย แปดร้อยใช่ไหมครับพี่น้องอาตีซะ ง่ายๆเลยเป็นเลขกลมๆก่อนด้วยสามสิบวัน ตาสีตาสาเยมียายมาจะมีเงินใช้วันละเท่าไหร่ครับ สี่สิบบาท สี่สิบบาทผมเชื่อว่าสองตายายตาสีตาสาเยมียายมาจะมีลูกหลานหรือไม่เขาก็สามารถประคับประคองชีวิตของเขาไปจนสุดลมหายใจใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่คนไทยทุกคนต้องยอมรับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้อง วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้
แล้วนะครับผมเฉลิมพลนิยมศิลป์ครับผู้สมัครหมายเลขห้าวันนี้มากราบขอโอกาสขอคะแนนเสียงพี่น้องชาวเอื้ออาทรนะครับเพื่อจะเข้าไปทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนนะครับชาวนนทบุรีเขตสองนะครับเพื่อสะท้อนปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับปัญหาของนนทบุรีมีเยอะครับแต่ยังไม่มีนักการเมืองคนไหนเอาปัญหาของพี่น้องไปสะท้อนในสภาจริงๆนะครับถ้าพี่น้องให้โอกาสผมเฉลิมพลนิยมศิลป์ครับผมพร้อมครับพร้อมที่จะเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชนนะครับสะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนในจังหวัดนนทบุรีทั้งหมดนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมให้เข้ามาแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างนี้เอาไหมครับพี่น้องครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีทำงานควบคู่กับนะครับเคียงบ่าเคียงไหล่กับพันพันตำรวจเอกดรธงชัยเย็นประเสริฐนะครับทราบไหมครับรู้ไหมครับว่าคือใครครับ นายกอบจนนทบุรีของเราครับทำงานกับท่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับจนถึงปัจจุบันนี้เพิ่งลาออกจากนะครับการเป็นเลขานายกอบจไม่นานครับก็มาลงรับสมัครเลือกตั้งนะครับเพื่ออาสาเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผมเองนะครับจากจะกราบเรียนทุกท่านว่านะครับนะครับพร้อมที่จะนำเอาประสบการณ์จากการเรียนหนังสือนะครับตรีโทเอกนะครับพร้อมจะนำเอา ความรู้ที่เรียนจากตรีโทเอกนำมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนพร้อมที่จะนำเอาประสบการณ์จากการเป็นนักการเมืองท้องถิ่นมาเกือบสิบเก้าปีเต็มนะครับมาทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับสติปัญญาความรู้ความสามารถทำงานเพื่อคนนนทบุรีของเรา เบอร์ห้าใช่ไหมฮะนะครับนี่คือความตั้งใจของผมนะครับผมเชื่อว่านะครับนักการเมืองคนที่จะเป็นสสนะครับ ผมเองฮะ ผมเข้าไปคุยกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีท่านพันตำรวจเอกดรธงชัยเย็นประเสริฐผมบอกว่านะและคณะผู้บริหารรวมทั้งผมด้วยนะครับผมคุยกับท่านนายกอยู่ตลอดเวลาฮะนะครับปรึกษากันตลอดว่าเราต้องเดินหน้าการศึกษาให้กับลูกหลานของคนนนทบุรีสร้างโอกาสดีๆให้ลูกหลานของเราเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกันพี่น้องครับตอนนี้โรงเรียนในสังกัดอบจนนทบุรีมีทั้งหมดสามสิบสี่โรง นะครับเป็นโรงเรียนประถม สามสิบสามโรงมัธยมหนึ่งโรงคือนนทบุรีวิทยาลัยพี่น้องครับผมได้คุยกับท่านนายกอบจว่าวันนี้ลูกหลานของเราจะต้องสามารถแข่งขันในเวทีนานาชาติได้ นะครับวันนี้ถ้าลูกหลานเรามีความพร้อมมีสติปัญญามีความรู้เขาสาวเขาเหล่านั้นสามารถที่จะนำเอาความรู้นั้น ไปพัฒนาสังคมพัฒนาชาติ เขาสามารถที่จะไปสู้ในเวทีนานาชาติได้ ปัจจุบันนี้ท่านรู้ไหมฮะนะครับทำไมเราถึงสนับสนุนภาษาอังกฤษทำไมเราถึงสนับสนุนนะครับผลักดันนโยบายทางด้านการศึกษาให้กับลูกหลานของเรา เราแพ้แม้กระทั่งพม่า นะครับเราแพ้แม้กระทั่งอินโดนีเซียนะครับฟิลิปปินส์ วันนี้ถ้าลูกหลานของเราถ้าเราไม่ผลักดันในเรื่องการศึกษานะครับ ผู้สูงอายุอย่างที่ไบร์ทก็พูดไปแล้วว่าผมจะเข้า ดันในสิ่งที่สร้างนะครับคุณภาพชีวิตดีๆให้กับลูกหลานของคนนนท์ให้กับท่านผู้อาวุโสครับ ท่านผู้อาวุโสครับ สิ่งแรกที่ผมจะเข้าไปผลักดัน สิ่งแรกที่ผมจะเข้าไปผลักดันก็คือเบี้ยผู้สูงอายุ นะครับถ้ามีการเสนอเข้ามาในสภา นะครับให้กับผู้สูงอายุ สามพัน บาทเมื่อไหร่ผมยกมือทันทีคนแรกเลยครับพี่น้องครับ และนอกจากนี้ยังไม่พอครับมีอายุ เก้าสิบ ปีหรือร้อยปีขึ้นไป ผู้สูงอายุจะต้องได้นะครับผมจะเข้าไปผลักดันต้องไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทครับพี่น้องครับ เพราะเลือกผมเฉลิมพลนิยมศิลป์ครับ นะครับพร้อมที่จะทำงานเคียงบ่าเคียงไหลนะครับกับ เทศบาลเมืองบางศรีเมืองนายกสุวรรณาโลสมบูรณ์ ถ้าพี่น้องอยากเห็นนักการเมืองที่สามไม่เป็นครับ นะครับพี่น้องก็เลือกใครกันแล้วแต่พี่พี่น้องชอบพรรคที่พี่น้องชอบถ้าพี่น้องอยากใช้ผม นะครับเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงกับพี่น้องวันนี้ผมมีความพร้อมครับมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจถึงแม้จะสอบตกมาสองสมัยแล้วแต่สมัยนี้ครับ ก็ขอโอกาสพี่น้องชาวเอื้ออาทรเนี่ยครับมาสนับสนุนนะครับถ้าอยากใช้ผมขอโอกาสผมเฉลิมพลนิยมศิลป์ครับหมายเลขห้าครับขอบคุณมากครับ
เป็นของ น้ำเป็นของปลาฟ้าเป็นของนกสอสอเป็นของคนนนทบุรีครับดรเฉลิมพลนิยมสินครับ มาจับมือสู้ด้วยกันครับ พี่น้องครับกาเบอร์อะไร วันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้อย่าลืมเข้าคูหาครับกาเบอร์ห้าสีม่วงครับขอบคุณครับ ห้าครับขอบคุณทุกคนครับ
สี่พฤษภาเราได้สสคนใหม่แน่นอนครับก็ผลงานที่ผ่านมามีอะไรบ้าง
โอเค โอเค
นะครับ
โอเคครับผมเคยเป็นอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีสองสมัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นอดีตประธานสภาอบจนนทบุรีเป็นอดีตนายก เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับทำงานร่วมกับพันตำรวจเอกดรธงชัยเย็นประเสริฐนายกอบจนนทบุรีนโยบายที่สำคัญที่เราทำให้กับลูกหลานคนนนทบุรีตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด นะครับที่หาหาเสียงมาทุกสมัยก็คือนโยบายทางด้านการศึกษา ตอนนี้โรงเรียนในสังกัดอบจนนทบุรีนะครับสามสิบสี่โรงนะครับเป็นประถมสามสิบสามโรงมัธยมหนึ่งโรงนะครับ ตอนนี้ประถมนะครับสอนเป็นสองภาษานะครับสอนเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษและนอกจากนี้นะครับเราผมกับท่านพันตำรวจเอกดรธงชัยเย็นเสยังผลักดันนะครับกำลังจะผลักดันสร้างโรงเรียน international นะครับโรงเรียนอินเตอร์ให้กับลูกหลานของคนนนทบุรีที่เขาไม่สามารถที่จะจ่ายค่าเทอมได้มาเรียนในสังกัดมาเรียนโรงเรียน โรงเรียน international ของอบจนนทบุรีนะครับผมอยากเห็นลูกหลานของคนนนทบุรีมีคุณภาพการศึกษาที่ดีพร้อมที่จะทำหน้าที่นะครับในการที่จะพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไปวันนี้ถ้าลูกหลานของเรานะครับไม่มีคุณภาพเราไม่สามารถที่จะแข่งขันกับเวทีนานาชาติได้เลยนะครับต้องฝากพี่น้องประชาชนนะครับในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ขอโอกาสผมเฉลิมพลนิยมศิลป์ครับหมายเลขห้าครับมีความพร้อมมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนชาวนนทบุรีเขตสองครับขอบคุณมากครับ